ชยาสนากตาพุทธาเชตวามะลัง สวาหะนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิ วิงสุนะ ลาสภา ตัณหังกะลาทโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตา ไมหังมัทธะเกเต มุนิสันสลาสีเส ปัตถิติ โตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโรจเน สังโฆปัตถิ ติโตไมหังอุเล สัพพคุณากโล หะทะเยเม อนุรุทโธ สาลีปุตโต จะทักขิเนโกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเกทักขิเนสวาเนไมหัง อาสุง อานันทลาหุโล กะสโปจะ มหานาโมอุภาสุง วา มะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะ ทัง กะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เทโลมเหสี จิตตวาทะโก โสไมหังวาทะเน นิจจังปฏิฐาสิ คุณากะโล ปุณโณ อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลีเถรา ปัจจะอิเมชาตานะ ลาเต ติละกามะมะ สาเสสีติ มหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติ มหาเถราชิตะวันโตชิโนระสาชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมา เคสุสันติตา รัตตะนังปุระโต อาสิทักขิเน เมตะสุตังกัง ทะชักขังปัญจ โฉโต อาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมละปริตัญจะ อาทา นาติยา สุตะกัง อากาเสชะทานังอสิเสสา